อุปนิสัยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโย กุศล ธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศล ยสมิงสมัยเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอาปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังวิเจวกาเมหิปัตมังชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกข ปฏิปทังทันธาภิญญังทุกข ปฏิปทังขิปาภิญญังทุกข ปฏิปทังทันธาภิญญังทุกข ปฏิปทังขิปาภิญญังทัสมิงสมัยเยปทัง ทุติยังชานังตติปมังชานังปัญจมังชานังทังทุกขังปฏิปทังทุกขังปฏิปทังทันธาสมัยเยภาโส ติอวิ โห ติเมตเวติ นิกังอาปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปะ นายปัตมัง นังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขังปฏิปทังทันธาภิญญังสุญญตังทุกขังปทังตาสมิงสมัยเยภาโสโหติอวิเสโกโหติอิเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศล
การวัดเรา
ยสมิงสมัยเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอาปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปฏิปทังทันธาภิญญังสุญญตังทุกขังสุญญตังสุขังปฏิปทังทันธาภิญญังสุญญตังสุขังปฏิปทังขิปาภิญญังสุญญตังตัสมิงส
ไอ้หลานหญิงเก็บไปแล้วเอา ของอะไร ดี